สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องผู้ช่วยช่าง คลิปนี้นะครับก็จะพามาดูแนวทางการตรวจเช็ค แล้วก็ซ่อมตู้เย็น 2 ประตูนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่า no frost นะครับอาการนี้ค่อนข้างจะเจอบ่อยนะครับ แต่ว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าจะต้องแก้ยังไงตรวจเช็คตรงไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีคำตอบให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นช่าง ดูแล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการซ่อมได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอบอกไว้อย่างนี้นะครับ วิธีต่อไปนี้นะครับก็สามารถตรวจเช็คได้สำหรับตู้เย็นโนฟอสทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ใช้วิธีเดียวกันได้เลยนะครับ และที่ผมบอกว่าได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อก็เพราะว่า ตู้เย็นนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ มันก็จะใช้ระบบเดียวกันในการทำความเย็นนะครับ ก็คือหลักๆก็ต้องมีคอมเพรสเซอร์นะครับแผงคอยล์ร้อน แผงคอยล์เย็น มี 3 อย่างนี้เป็นองค์ประกอบนะครับ เพียงแต่จะมาแยกย่อยอีกทีนะครับ คือเปลี่ยนแปลงหน้าตานะครับ หรือว่าการสั่งงานอาจจะใช้ตัว timer หรือแผงวงจรแค่นั้นเองนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถตรวจเช็คแบบเดียวกันได้เลยนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าบอกมาว่า ช่อง freeze หรือว่าช่องแช่แข็งนะครับ มันเย็นอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับเย็นฉ่ำมากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ คือช่องแช่ผักนี้คือไม่เย็นเลยนะครับ เอาวิธีแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าวิธีนี้ค่อนข้างจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ แต่ก็นึกถึงคนที่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ ซึ่งไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็จะสามารถ ตรวจเช็คได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวิธีนี้ง่ายสุดแล้วครับ วิธีที่ว่าก็คือนะครับ ให้ทำการถอดปลั๊กนะครับ แล้วให้ทำการเปิดประตูตู้เย็นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เปิดทั้ง2บานเลย เปิดทิ้งไว้อย่างนี้สักประมาณ 1 วันนะครับ เป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะให้น้ำแข็งหรือว่า ความเย็นนะครับ มันหมดไปจากตู้เย็นนะครับ หลังจากนั้นแล้วค่อยเสียบปลั๊กตู้เย็นใหม่นะครับ ถ้าเกิดเสียบแล้วตู้เย็นกลับมาเย็นอีกครั้ง นั่นก็คือระบบ defrost มันเสียนะครับ หรือไม่ก็พัดลมมันไม่หมุนก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพัดลมก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดพัดลมไม่หมุน มันก็ไม่สามารถหมุนเวียนอากาศที่อยู่ด้านในเครื่องนะครับ ก็ทำให้ตู้เย็นมันกาความเย็นมันลดลงเรื่อยๆ จนไม่เย็นนะครับ ถ้าทำอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเย็นอีกครั้งก็แสดงว่าระบบ defrost หรือพัดลมมีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าเจออาการอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการเปิด ด้านในนะครับของช่องฟรีซนะครับ ซึ่งจะมีแผงคอยล์เย็นอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับ ด้านในของช่องฟรีซซึ่งมันแอบไว้ด้านในนะครับ
ครับด้านในนะครับ ก็ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ สังเกตดูด้วยนะครับ บางรุ่นมันจะมีน็อตล็อกนะครับ ขันเพื่อล็อกตัวนี้ไม่ให้หลุดนะครับ แต่บางรุ่นก็สามารถสไลด์ออกได้เลยนะครับ เหมือนรุ่นนี้นะครับ ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น ล็อกนะครับ ให้สไลด์ไปจากซ้ายไปขวานะครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ก็คือตัวล็อกของมันนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ มันจะมีน็อตยึดนะครับสำหรับรุ่นนี้2ตัวนะครับ บางรุ่นก็จะมี4ส่วนบางรุ่นก็จะมีเลยนะครับ ลองสังเกตดูเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าจะมีหรือไม่มีนะครับ ถ้ามีก็ให้ขันออกก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการดึงออกมาเลยนะครับ ครับสำหรับใครที่ว่า เพิ่งจะถอดปลั๊กนะครับถอดปลั๊กแล้วจะเปิดตัวนี้นะครับ ก็ลองโยกดูก่อนนะครับ ถ้าแข็งมากเกินไปก็ต้องปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าน้ำแข็งหนาอยู่นะครับ มันจะดูดกับ ตัวเป็นตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าเราฝืนโยกแรงๆดึงแรงๆอาจทำให้หักได้นะครับ เพราะฉะนั้นถอดทิ้งไว้หน่อยนะครับ ก็ดึงมาอย่างนี้เลยนะครับ เปิดมาก็จะเจอแผงคอยล์เย็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวตะขอหน่อยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่สามารถเกี่ยวในช่องนี้ได้นะครับ กลับมาดูด้านในของช่องฟิตกันบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับตามที่เห็นก็คือจะมี แผงคอยล์เย็นนะครับ มีพัดลมนะครับ เพื่อ เป่าให้อากาศหมุนเวียนในตู้เย็นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ ความเย็นก็ไม่สามารถหมุนเวียนได้นะครับ น้ำแข็งก็จะเกาะหนาเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับฮีตเตอร์นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮีตเตอร์หลอดแก้วนะครับ ถ้ายกขึ้นมามันจะเป็น นี่นะครับ เดี๋ยวเอาตัวใหม่ให้ดูดีกว่านะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีขดลวดทำความร้อนอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะเป็น หลอดแก้วนะครับ กันน้ำไปโดนขดลวด ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนบางรุ่นนะครับ ก็จะอยู่ติดกับแผงเลยนะครับ เป็นเหมือนท่ออลูมิเนียมแบบนี้เหมือนกันนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือจะมีสายไฟต่อเข้านะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะมีนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์มันนะครับ ก็ถ้าดูหน้าตามันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเซ็นเซอร์อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนบางรุ่นนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นตัวใบเมนทอนนะครับ ก็ลักษณะอาจจะเป็นตัวกลมบ้างตัวเหลี่ยมบ้างก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อไปนะครับ แต่ก็คือถ้าเป็นรุ่นที่ใช้ timer ก็จะใช้ตัวใบเมนทอนนะครับ ซึ่งทำงานเหมือนกันนะครับทุกรุ่นนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันจะต่อวงจรตอนอุณหภูมิเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น thermofuse นะครับ นี่ครับเส้นนี้คือ thermofuse นะครับ หน้าตาของ thermofuse ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือ มันเป็นคล้ายๆกับเป็นฟิวส์ของ ไฟฟ้าปกตินะครับ ทำงานแบบเดียวกัน แต่ตัวนี้อาศัย ความร้อนนะครับ ตัดจากความร้อนคือ ถ้าความร้อนเยอะๆนะครับฟิวส์ตัวนี้จะขาดนะครับ คือขาดแล้วทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัว thermofuse ตัวนี้นะครับฮีเตอร์ทำงานตลอดอาจจะทำให้ไฟลุกไหม้ได้นะครับ หรือว่าไอตัวพวก เฟรมพลาสติกตั้งหลายแหลกเนี่ยมันละลายได้ เพราะฉะนั้นต้องมีตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อกันมันร้อนจัดนะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับก็สามารถสังเกตได้นะครับ มันจะมีบอกที่ตัวของมันนะครับว่า มันจะขาดในอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ประมาณไหนนะครับ ก็สังเกตดูเอาเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเครื่องนี้นะครับ ผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ครับตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ไปจับคอมนะครับคอมเพรสเซอร์ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ก็คือคอมทำงานแล้ว แต่ว่าสังเกตดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ที่มีปัญหาคือพัดลมมันไม่หมุนนะครับ ถ้าพัดลมเสียนะครับ มันก็ไม่สามารถหมุนเวียนอากาศในตู้เย็นได้นะครับทำให้น้ำแข็งตัวเนี้ย เกาะหนาขึ้นมานะครับ ครับสังเกตดูนะครับ เครื่องนี้เดี๋ยวผมขูดให้ดูน้ำแข็งนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเกล็ดก็แสดงว่าระบบน้ำยาไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยครับ ข้างล่างก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วเหมือนกันนะครับ ก็แสดงว่าระบบน้ำยาไม่มีปัญหา แต่ประเด็นคือพัดลมไม่หมุนนะครับ ใครเจออาการที่ว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ อยากจะเปลี่ยนแค่พัดลมก็ ซื้อพัดลมมาเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ thermofuse นะครับ เปลี่ยนเป็นชุดเลย งานมันก็จะจบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวฮีเตอร์นะครับ ให้ลองเอาไฟป้อนดูนะครับว่าป้อนไฟ 220 โวลต์เข้าไปแล้วตัวฮีเตอร์ร้อนไหมนะครับถ้าไม่ร้อนก็แสดงว่าฮีเตอร์เสียด้วยนะครับให้ทำการเปลี่ยนเลยนะครับฮีเตอร์รุ่นที่เป็น ท่อนะครับที่วิ่งไปตามตัวท่อคอยล์เย็นเนี่ย ก็คือรุ่นนั้นก็ให้สังเกตดูมีสายไฟ2เส้นเหมือนกันก็สามารถต่อตรงได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะทดสอบดูว่ามันร้อนหรือเปล่าถ้าตัวนั้นเกิด มันไม่ร้อนนะครับมันเสียไปก็สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นหลอดแก้วก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับถ้าเจอแบบฮีเตอร์เสียเป็นรุ่นที่ไม่ได้เป็นหลอดแก้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสวันไหนผมจะถ่ายให้ดูนะครับครับเดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนอะไหล่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้ดูด้วยนะครับว่า ตัว เทอร์โมฟิวส์เนี่ยตรวจเช็คยังไงนะครับ ถอดออกก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีตรวจเช็คก็ ง่ายๆนะครับ ครับก็ แนะนำให้ตั้งไปที่ค่าเสียงนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ขั้วเลยนะครับถ้ามีเสียงก็แสดงว่าตัวนี้ยังไม่เสียนะครับยังใช้ได้อยู่ เงียบนะครับ จิ้มไปใหม่นะครับ เนี่ยครับเงียบ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันเสียแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดตัวใหม่ให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แสดงว่าตัวนี้เสีย ทำการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับส่วนใครที่วัด แล้วยังมีเสียงปกติยังไม่เสียยังใช้ได้ อยากจะใช้ไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ทีเดียวก็จะใช้ได้ยาวๆไปเลยนะครับ โอเคส่วนตัว เซ็นเซอร์นะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ของมันนะครับ ครับนี่คือเซ็นเซอร์ของมันนะครับ สังเกตดูตัวนี้จะไม่มีซ็อกเก็ตเสียบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ตัดเลยนะครับแล้วก็ ตัวใหม่มาใส่ก็จะต่อข้างในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูตัวเซ็นเซอร์ให้ดูด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะวัดค่าให้ดูนะครับว่าค่ามันจะ เท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมไม่แนะนำให้วัดนะครับคือถ้าจะวัดก็คือวัดแค่ ให้รู้ค่ามันคร่าวๆนะครับว่าค่ามันเท่าไหร่เพื่อที่จะ ไปซื้อหรือเปรียบเทียบกับของใหม่ได้นะครับ เนี่ยครับ จิ้มไปที่ขามันนะครับ ตัวนี้ได้ 7.5 กว่าๆนะครับ56 57 58อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่จะ เอาเซ็นเซอร์มาเปลี่ยนนะครับ หาตรงรุ่นไม่ได้ก็หารุ่นที่มีค่า ใกล้เคียงกันนะครับ ครับตัวพัดลมนะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับว่ามันจะยึดน็อตตรงไหนนะครับหรือว่า ติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับเพราะว่าบางตัวนะครับมันอาจจะติดอยู่ที่ฝาที่เราถอดออกไปเมื่อกี้นะครับ แต่เหมือนเครื่องนี้นะครับก็จะติดผนังแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดออกมานะครับ ครับถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวแจ็คเสียบก็กดเลยนะครับ ครับสังเกตดู นะครับ น่าจะเสียนานแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับส่วนฮีเตอร์นะครับ ลองตรวจเช็คด้วยแล้วกันนะครับก็คือ ให้หานะครับสายไฟ ให้หาสายไฟนะครับมาต่อจ้ำตรงเลยนะครับ ใครที่ไม่มีสายเสียบเหมือนผมแบบนี้นะครับ ก็ให้เอา ปลั๊กเสียบที่มีสายไฟสองเส้นอย่างเงี้ยออกนะครับแล้วก็ให้เอาลวดทองแดงนะครับแหย่เข้าไปที่ตัวซ็อกเก็ตมัน นะครับ เสียบเข้าไปนะครับเหมือนผมอย่างนี้มันก็สะดวกนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือไม่นะครับ ยังไม่ถนัด เสียบไม่ได้กลัวไม่โดนก็ตัด ชุดสายไฟก่อนนะครับตัดแล้วก็ ปอกมาให้เจอทองแดงนะครับแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับตอนนี้เสียบปลั๊กแล้ว นะครับลองมือสัมผัสห่างๆอย่างนี้นะครับไม่ต้องแตะให้โดนตัวฮีเตอร์นะครับเพราะว่ามันร้อนอาจจะลวกมือได้นะครับเพราะฉะนั้นห่างๆไว้นะครับ ครับตัวนี้ผมรู้สึกว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่า มันร้อนขึ้นมาแล้วนะครับโอเคใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรนะครับแต่เซ็นเซอร์กับ เทอร์โมฟิวส์นะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนดีกว่านะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ทำการเปลี่ยนตัวใหม่หมดแล้วนะครับรวมทั้งฮีเตอร์นะครับเช็คเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับพัดลมเปลี่ยนใหม่นะครับ เซ็นเซอร์นะครับแล้วก็เทอร์โมฟิวส์คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับประกอบกับเรียบร้อย สำหรับเครื่องไหนนะครับที่ว่าเจอปัญหาเนี่ย ตัวแจ็คเสียบมันดำนะครับขึ้นเกลือ ก็แนะนำให้ตัดต่อตรงไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดฝืนใช้นะครับมันอาจจะ spark ไฟได้นะครับทำให้มีปัญหาตามหลังได้นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็ทำการ ประกอบฝาปิดกลับเข้าไปเลยนะครับ ประกอบกลับก็ไม่ยากนะครับอย่างนี้นะครับแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับให้มันลงล็อกนะครับแล้วก็สังเกตดูรอบๆนะครับว่ามันแนบสนิทไหมถ้ามันแนบสนิทแล้วก็แสดงว่ามันเข้าล็อกเข้าที่แล้วนะครับ ก็ ขันน็อตกลับไปเลยครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับก็ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับการตรวจเช็ค ตู้เย็น2ประตูนะครับก็สังเกตดูนะครับว่าบางครั้งอาจจะไม่ต้องใช้เครื่องมือด้วยซ้ำนะครับวิธีเช็คกันง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครที่เจออาการประมาณว่าเย็นบนไม่เย็นล่างนะครับก็ลองเอาไปวิธีของผมไปตรวจเช็คกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ